วันนี้ตรงกับวันจันทร์ที่ ยี่สิบสาม สิงหาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เป็นวันขึ้น สิบห้า ค่ำเดือนเก้า และโดยเฉพาะปัญหาที่ถามในวันนี้ ก็คือการที่จะไปวางขนมปังเพื่อล้างอาถรรพ์ที่วัดท่าซุงจะวางไปทำอะไร เนื่องเพราะว่าเหตุการณ์นั้นเกิดมาสามสิบกว่าปีแล้ว ถ้าต้องการความชัดเจนก็คือวันที่ สี่ ตุลาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบ พระเดชพระคุณหลวงพ่อท่านบอกว่า เทวดามาบอก ว่ามีผู้ไม่หวังดี ทำไสยศาสตร์ต่างๆใส่วัดท่าซุงตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสิบเจ็ด แล้วก็ทำหนักขึ้นมาเรื่อยๆ ด้วยสาเหตุสองประการด้วยกัน ประการที่หนึ่งก็คือผู้ที่จ้างให้ทำหวังว่า ถ้าสิ้นท่านไปแล้ว ตนเองจะได้ดังขึ้นมาแทน ลาภยศสรรเสริญสุขที่ไหลเข้าวัดท่าซุงอาจจะไหลไปหาตนเองได้ ประการที่สองพวกหมอไสยศาสตร์มักจะเล็งหาครูบาอาจารย์ที่มีชื่อเสียง แล้วก็ทดสอบด้วยการทำไสยศาสตร์ใส่ โดยมีแนวคิดว่าถ้าหากว่าทำลายครูบาอาจารย์ที่มีชื่อเสียงได้ตนเองก็จะโด่งดัง การทำมาหากินก็จะสะดวกขึ้นเพราะมีชื่อเสียงมาก แล้วคราวนี้เกี่ยวอะไรกับเรื่องการวางขนมปังล้างอาถรรพ์ ก็เพราะว่าแม้แต่พรหมเทวดาท่านก็ต้องยอมรับกฎของกรรม ในเมื่อวาระของกุศลกรรมยังให้ผลอยู่ ขออภัยวาระของอกุศลกรรมยังให้ผลอยู่ กุศลกรรมเข้ามาถึงไม่ได้ ก็ไม่สามารถที่จะช่วยเหลืออะไรได้มากมายนัก แต่เมื่ออกุศลกรรมผ่านพ้นไป กุศลกรรมเริ่มเข้ามาในส่วนของเรา ขณะเดียวกันกุศลกรรมของอีกฝ่ายผ่านพ้นไปอกุศลกรรมเริ่มเข้ามา จังหวะที่ตรงกันพอดี ก็สามารถที่จะแก้ไขบางเรื่องได้ แต่ว่าทุกอย่างต้องมีบุญสัมพันธ์กรรมสัมพันธ์ จึงสามารถที่จะทำได้ ไม่เช่นนั้นแล้วก็เท่ากับไปละเมิดกฎ ของกรรม ดังนั้นเทวดาท่านจึงบอกกับหลวงพ่อว่าให้ใครสักคนหนึ่งก็ได้ไม่จำเป็นต้องเป็นหลวงพ่อท่าน นำขนมปังหนึ่งปอนด์ไปวางไว้ที่หน้าโบสถ์วัดท่าซุง อธิษฐานว่าขอให้วิชาและอาถรรพ์จงพินาศแล้วท่านเองก็จะได้ฉวยโอกาสนี้ ว่ามีคนเปิดช่องให้ท่านสามารถทำงานได้แล้วก็จะไปทำลายล้างสิ่งทั้งหลายเหล่านั้นได้ ซึ่งก็คือพวกไสยศาสตร์ต่างๆที่ทำใส่วัดท่าซุงมาตลอดสิบสามปี ไม่ใช่ว่าเราไปวางขนมปังที่นั่นแล้วเรื่องร้ายๆที่เกิดขึ้นกับเราจะหายไปเพราะเป็นคนละเรื่องกัน แต่ส่วนใหญ่พวกเราฟังไม่ได้สับจับไปกระเดียดแล้วแถมยังตื่นข่าวอีก ก็เลยมีภูเขาขนมปังกองอยู่ท่วมหน้าโบสถ์วัดท่าซุง ชนิดที่เลี้ยงพระเลี้ยงคนเลี้ยงหมาเลี้ยงปลาแล้วก็ยังไม่มีปัญญาจะเลี้ยง และมีต่อเนื่องไปเป็นเดือนๆ ต้องบอกว่าสิ้นเปลืองทรัพยากรโดยใช่เหตุ เกิดจากการฟังไม่ได้สับและจับเอาไปกระเดียดคิดว่าถ้าทำอย่างนั้นแล้วพระไสยศาสตร์และอาถรรพ์ที่เกิดขึ้นกับตัวเองจะหายไปได้ ซึ่งเป็นคนละเรื่องกับที่เทวดาเขาบอกมา เรื่องพวกนี้คนจำนวนมากด้วยกันมักจะเป็น หลวงพ่อวัดท่าซุงนั้นใช้คำว่าถือมงคลตื่นข่าว ซึ่งเป็นสิ่งที่พระพุทธเจ้าไม่สรรเสริญพระองค์ท่านตรัสไว้ชัดเจนแล้ว มาอิติกิรายะ อย่าเชื่อ เพราะมงคลตื่นข่าว และโดยเฉพาะเรื่องที่เกิดมานานนมสมกับ สามสิบสี่ ปีผ่านไปแล้ว พอไปอ่านเจอ ไม่ว่าจะทางหนังสือหรือว่าอินเทอร์เน็ตก็ตาม แล้วเราก็มาตื่นข่าว จะไปปฏิบัติตามนั้น แล้วได้เสียมารยาทที่สุดก็คือโทรมาถามที่วัดท่าขนุน ส่วนเรื่องที่ควรจะเป็นประโยชน์อย่างแท้จริงกับไม่จำ ก็คือท่านย่า ซึ่งลูกศิษย์สายหลวงพ่อวัดท่าซุงรู้ดีว่าหมายถึงใคร ท่านบอกเอาไว้เมื่อวันที่ สิบหก มีนาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบ ก่อนหน้าเรื่องวางขนมปังล้างอาถรรพ์หลายเดือน ก็คือปีนั้นมีการสะเดาะเคราะห์ใหญ่ โดยการเผาศพจำลองของหลวงพ่อวัดท่าซุง หลังงานท่านย่ามาบอกว่า ลูกศิษย์หลวงพ่อแต่ละคน สร้างวีระเวรวีรกรรมในอดีตเอาไว้มาก ก็จะมีบรรดาเจ้ากรรมนายเวรทั้งหลายตามทวง ไหนเมื่อเอาด้วยเล่ห์ด้วยกลไม่ได้ก็เล่นด้วยมนต์ด้วยคาถา ท่านบอกว่าเคราะห์ เป็นเรื่องของกรรมเก่าแก้ไขถูกวิธีก็จบ แต่ไสยศาสตร์ไม่ใช่เคราะห์ ถ้าหากว่าวาระไม่เหมาะสม ไม่รู้วิธีการก็แก้ไม่ตก ท่านให้เอาถั่วเขียวคั่ว กับดอกไม้สามสี ไปไหว้พระภูมิเจ้าที่ที่บ้านของตน แล้วขอให้พระภูมิเจ้าที่ช่วยทำลายไสยเวทอาคมวัตถุอาถรรพ์ต่างๆที่มีคนทำมาที่บ้านนั้น และช่วยป้องกันให้ด้วยตลอดไป เรื่องนี้คือเรื่องที่จะมีประโยชน์ต่อลูกศิษย์แต่ละคนอย่างแท้จริง